ถ้ามาลุงตู่มาแบบเสียงข้างน้อยก็คือว่าจัดรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนแล้วก็ไปโหวตในสภาให้เลือกนายกก่อน
อืม อืม
ก็ต้องใช้เสียงสวอีกแหละแล้วเสร็จแล้วลุงก็ไปดูดมาเพิ่ม
อ่า ถนัดดูดถนัดแจกลุงป้อมดูดเก่งนะ
เห็นไหม ใช่อันนี้ต้องดูดลุงป้อมมาด้วยนะ
ตอนนี้ต้องดูดลุงป้อมนะ
ต้องดูดลุงป้อมมาด้วย
ลุงตู่ต้องใจถึงหน่อยนะถ้าอยากเป็นนายกอีกรอบอ่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย ท้ายที่สุดบอกแล้วลุงตู่ถ้าอยู่โดยตัวเองอ่ะ
เออ มันอยู่ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีตัวช่วยผู้ช่วยพระเอก1
เออ ช่วย
2 3 4 5มีอะไรหลายๆอย่างช่วย
อยากประกอบกันโอ้โหนี่มันเป็นแผนที่ลึกลับซับซ้อนมากนะนะ
แค่นั้น ใช่ที่มันมีข่าวไงยุบรวมพรรคไงพี่
เออ ก็นั่นไง
คือเขาออกมาลุงป้อมปฏิเสธก็จริงแต่มันเคยมีไอเดียคุณอนุทินน่ะเป็นนายกเพราะว่าเป็นคนกลางที่สุด ที่ทุกคนจะยอมรับได้เราพูดแบบนี้เนี่ยคือไม่มีใครชอบเลยเขาเกลียดเราทุกสีไอ้พวกสีส้มสีแดงก็บอกว่าไอ้พวกนี้พวกทหาร
อ๋อ เราพูดตามสถานการณ์ ไม่มีใครชอบเรานะ ไอ้สอง พวกทหาร
พวกลุงไอ้ฝั่งลุงก็มองนี่มึงด่ากูเหน็บกูตลอดมึงไม่ใช่พวกกูมึงเป็นพวกไอ้พวกนั้น
ด่ากูนี่ว่ะ ก็ไม่รู้จะยังไงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นมารอดูกันว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยที่เขาเชื่อกันว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาเป็นนายกขนาดใครนะหลายคนเลยคุณจตุรนต์ฉายแสงบอกเลยว่าถ้าทะเลาะกันแบบนี้เสร็จลุงตู่นะ
ใช่ดิเราดูแปลกๆ
ถ้า มาลุงตู่มาแบบเสียงข้างน้อยก็คือว่าจัดรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนแล้วก็ไปโหวตในสภาให้เลือกนายกก่อน
อืม อืม
ก็ต้องใช้เสียงสวอีกแหละแล้วเสร็จแล้วลุงก็ไปดูดมาเพิ่มเพราะว่าเป็นนายกได้รับมัฉันทามติเป็นนายกแล้วเนี่ย
อ่า ถนัดดูดถนัดแจก
ไปดูดแล้วก็รับรองว่าไม่ได้เป็นเสียงข้างน้อยแน่ก็เหมือนตอนรัฐบาลพลังประชารัฐอะตอนแรกอะปิ่มน้ำ
อ่า นิดเดียวไปดูดมาโอ้โห
พอเสร็จก็ดูด เห็นไหม
ลุงป้อมดูดเก่งนะ
ใช่อันนี้ต้องดูดลุงป้อมมาด้วยนะ
ตอนนี้ต้องดูดลุงป้อมนะ
ต้องดูดลุงป้อมมาด้วย
ลุงตู่ต้องใจถึงหน่อยนะถ้าอยากเป็นนายกอีกรอบอ่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย ฝั่งสนับสนุนลุงตู่บอกว่าเดี๋ยวพี่ชายก็ต้องช่วยน้องลุงป้อมต้องใจอ่อน
แน่นอน เป็นคนใจอ่อน
ใช่ไงก็ต้องช่วยน้องแต่ก็ไม่แน่นะ
กูก็อยากเป็นนายกเหมือนกันนะเว้ย <laughs>
หนึ่งก็อยากเป็นนายกสอง น้องทำอะไรกับพี่ไว้ก็เยอะพอสมควร
ทั้งชีวิต ต้องไปคิด
นะถึงขั้นลุงป้อมเนี่ยบ่นอะไรลับหลังอยู่หลายเรื่อง
เยอะแยะไปหมด
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะว่าจะยังไงเพราะว่าอะไรพี่ที่มันเป็นไฮไลท์คืออะไรป่ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาพูดในที่ประชุมพรรคเขา
ว่า
ว่าตอนนี้ให้นิ่ง
อ๋อ
และรอเวลา
โอ้โหนี่มันเป็นแผนที่ลึกลับซับซ้อนมากนะ
แค่นั้น ใช่คือในลูกพรรคเขาเชื่อว่าหนึ่งไม่ใช่แค่เป็นรัฐบาลสองจะต้องเป็นนายกด้วย
โอ้โห
นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ประกาศวางมือทางการเมืองและยังไม่ยอมแพ้
อันนี้ อันนี้หมายถึงมีพลังพิเศษอะไรมาสนับสนุนหรือเปล่า
อ้าวลุงตู่เขาก็มีแบบนั้นอยู่แล้วเขามีตัวช่วย
<laughs> เอามีตัวช่วยนะ
ก็บอกแล้วลุงตู่ถ้าอยู่โดยตัวเองอ่ะไม่ได้ต้องมีตัวช่วยผู้ช่วยพระเอก1
เออ มันอยู่ไม่ได้ เออ ช่วยเออ
2 3 4 5 มีอะไรหลาย
อ่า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 
ๆอย่างช่วย
อยากประกอบกันเออเออ
เพราะฉะนั้นมารอดูว่าประเทศนี้ยังจะต้องเป็นแบบนี้ต่อไป
อืม
นี่พูดแบบนี้เหมือนเป็นพวกไอ้นี่ไหม
เพื่ออะไร
พวกแบบส้มไหม
ส้มรักพ่อนะคะ ส้มรักพ่อนะคะ
ไม่ใช่เลยเธอนี่ไม่ใช่ส้มเลยเธอ
เอาเป็นว่าเราพูดแบบนี้เนี่ยคือไม่มีใครชอบเลยเขาเกลียดเราทุกสี
เราพูดตามสถานการณ์เออไม่มีใครชอบเรานะ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
<laughs> ทุกสีเกลียดเราอยู่แล้ว
ใช่
ไอ้สองคนเนี่ยว่าไปไหนเนี่ยมึงระวัง
ไอ้พวกสีส้มสีแดงก็บอกว่าไอ้พวกนี้พวกทหาร
ไอ้สอง พวกทหาร
พวกลุงไอ้ฝั่งลุงก็มองนี่มึงด่ากูเหน็บกูตลอดมึงไม่ใช่พวกกูมึงเป็นพวกไอ้พวกนั้น
ด่ากูนี่ว่ะเออ เออ เออ
ใครๆก็ไม่รัก เข้าใกล้ใครทุกคนเขาเบื่อหน่าย
ก็ไม่รู้จะยังไงไม่เป็นไรเราทำ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเป็นนักข่าวเราสะท้อนให้ดูในทุกมุมนะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะเกิดเป็นทางไหนเนี่ย
ใช่ ทางไหนก็ค่อยดู
มันขึ้นอยู่กับเกมของแต่ละคน เกมของแต่ละฝ่ายว่าใครจะสำเร็จ
ตอนนี้ก็รอดูกันไปรอดูเอางี้เนี่ยกกต.
ก็นี่ไงเขาบอกให้
เขารับรองก่อนดีกว่าว่า
ใช่
เดี๋ยวมันจะโดนใบส้มใบเหลืองใบแดงโอ้โหมาอีกบานเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็
เผลอๆก้าวไกลอาจจะไม่ได้คะแนนตามที่ตัวเองประสงค์ก็ได้นะ
นี่ไงที่มันมีข่าวไงยุบรวมพรรคไงพี่
เออ ก็นั่นไง
คือเขาออกมาลุงป้อมปฏิเสธก็จริงแต่มันเคยมีไอเดียว่าเฮ้ยยุบรวมพลังประชารัฐกับเพื่อไทยเลย
เออ
สสจะได้เยอะ
โอ้โหเยอะทีเดียวโป้งเดียวเลย
หรือ อีกมุมหนึ่ง
อ่า
พรรคลุงตู่รวมกับพรรคลุงป้อมได้70กว่ามากกว่าพี่หนูอีกนะยึดเก้าอี้นายกแล้วไปรวมกับพี่หนู
ไปรวม ได้เลย 100 กว่า
คือ ถ้าคุณอนุทินยอมอ่ะฝั่งลุงอ่ะเขาก็ได้
เขาก็ได้อยู่แล้วเออ
แต่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรยังไงแต่เราถึงบอกไงว่าคุณอนุทินเนี่ยก็มีข่าวนะพี่
ว่า
สัญญาณว่าคุณอนุทินน่ะเป็นนายกเพราะว่าเป็นคนกลางที่สุดที่ทุกคนจะยอมรับได้ลุงตู่ก็ไว้ใจระวังหลังให้ได้ลุงป้อมก็โอเค
อ๋อ อ่ะ ก็ได้นะ
ฝั่งเพื่อไทยก็ไม่มีปัญหา
ก็ได้นะเออ
นี่ไงฝั่งที่เขาเชียร์คุณอนุทินเขาบอกว่าอย่ามองข้ามคุณอนุทินนะ
อ่า
เห็นไหมล่ะชิวผิดปกติเนี่ย
ผิดปกติเลยไปท่องไปเที่ยวต่างประเทศ
ไม่คุยกับนักข่าวเลย
ไปสวิตเออ
โพสเฟซบุ๊กอย่างเดียว
อ่า
มันไม่ใช่ผู้แพ้แน่นอนดูแววแล้วจะต้องเป็น
ไม่ ออกอาการออกอาการ
ใช่ไว้รอดูถ้าการเมืองติดตามกันอย่างใกล้ชิด
อย่างใกล้ชิด